นี่ลุงใหญ่ก็มีโอกาสมาที่ สวนน้องหนึ่งน้องตะแล้วก็น้องเก้ง สามคนนี้ก็มีสวนอยู่ใกล้ๆกันก็เลยถือโอกาสสัมภาษณ์กำนันมาแล้วเมื่อวานนี้วันนี้ขอสัมภาษณ์ ชาวสวนหรือเกษตรกร โดยตรงที่เขาเจ้านี่ครับ เอ๊ะตรงนี้ตะเขาเรียกตำบลอะไรนะ
ตำบลเขาเจ้าครับ
ตำบลเขาเจ้าแล้วก็เป็น
ครับ
อำเภอปานเหรอ
อำเภอปานครับ อำเภอปานครับ
อ้าวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หัวหินนะ
ไม่ใช่ครับอำเภอปาน
อ๋อครับ ก็นี่น้องตะครับแล้วก็น้องเก้งครับน้องเก้งครับสวัสดีครับน้องเก้งครับสวัสดีครับแนะนำตัวน้อง
ครับ ครับสวัสดีครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งครับน้องหนึ่งนี่ก็ อยู่ใกล้ๆบ้านกำนันใช่ไหมครับ
ครับผม
ข้างนอก สามคนเป็นเกษตรกรชาวสวนทุเรียนเขาเจ้าซึ่งมีอนาคตมากทุเรียนเขาเจ้าก็ เป็นที่เลื่องลือมีชื่อก็เพราะว่า กำนันไต่เนี่ยครับก็ วิ่งเต้นแล้วก็ต่อสู้แล้วก็ ทำแบรนด์ตัวเองขึ้นมา คราวนี้ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับ บรรดาพี่น้องนะครับว่า จะสนับสนุน แล้วก็จะรู้จักทุเรียนเขาเจ้าในขณะที่ทุเรียนเขาเจ้าจะออกเต็มตลาดไปหมดเลยใช่ไหมตะนี่ตะปลูกทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
ปลูกไว้ทั้งหมด400ครับ
โอ้โห400ต้นเลยเหรอ
400ต้นครับ
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เนื้อที่ประมาณ15-16ไร่ครับ
โอ้แต่ปลูกถี่ๆเลยนะแล้วบ้านเก้ง
จุดทีครับ
นี่มีกี่ต้นทุเรียน
มีอยู่ประมาณ70ครับแต่ว่าต้นใหญ่
70 ต้น ต้นใหญ่
ครับ
เป็นทุเรียนโบราณกี่ปี
ตกประมาณก็20 ปีครับ
20
20ครับประมาณ20
อ๋อครับ ประมาณ20 ปีแล้วนะ
ครับ
แล้วของน้องหนึ่งล่ะ
ก็ตอนนี้เป็นต้นไม้ครับ
มีประมาณกี่ต้นน้องหนึ่ง
ต้นไม้มีประมาณ60ครับ
ประมาณ60ต้น
ต้นกำลังออกลูกใหม่ครับผม
อ๋อเนื้อที่
เนื้อที่ก็ประมาณ3-4 ไร่ครับประมาณ
แล้วอายุต้นทุเรียน
10 กว่าปีครับ
โอ้นี่ยังใหม่มากของน้องเก้งล่ะ
ก็ หลายปีอายุ
อายุมากหน่อย
มากครับ
เท่าๆกับของพี่ตานะ
ครับ
ปลูกไล่เลี่ยกันนะ มาอยู่ที่นี่ไล่เลี่ยกันนะ แล้วก็เป็นเพื่อนบ้าน
ครับก็ประมาณเดียวกันครับ
เป็นเพื่อนบ้านกันนะ
ครับ
โอเค นี่วันนี้ตกลงเป็นวันที่ตะตัดทุเรียนครั้งแรกเหรอ
ใช่ครับวันนี้ตัดครั้งแรกของปีนี้เลยครับ
มีดแรกของปีนี้ ประมาณได้ไหม จะได้สักกี่โล
ยังตัดไม่หมดครับถ้าตัดหมดก็น่าจะตันฝ่าๆครับ
โอ้โห
ตันฝ่า
ตันกว่าๆแล้วกิโลละจากที่เขามาซื้อเนี่ย
ๆตอนนี้ ขายอยู่ในสวนอยู่105บ้าง106บ้างครับเพราะว่าเราขายแบบปลีกยังไม่ได้
โอ้
ติดต่อแม่ค้ามาตัด
อืม
ถ้าแม่ค้ามาตัดนี่อาจจะมีส่วนลด คือค่าจัดส่งค่าอะไรประมาณนี้ด้วยครับ
อืม
เพราะเขาต้องตัดไปขายไปอะไรประมาณนี้
อืม
ก็จะเป็นราคาของแม่ค้าไป ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก
อืม
103ประมาณนี้ครับ
อืมแต่ก็ได้ตั้งตันกว่านะ
วันนี้ตันกว่าถ้า
ตันครึ่งตันกว่า
ตัดนี่น่าจะถึงตัน
แล้ว
5ครับ
ลุงอยากรู้ว่ามีดที่สองกับมีดแรกนี้อันไหนได้เยอะกัน
มีดสองครับมีดสองเยอะ
เฮ้ย มีดสองได้เยอะกว่ามีดแรกอีกเหรอ
ครับเพราะว่ามีดแรกนี่คือว่าแค่เริ่มต้นของทุเรียน
โอ้
ก็มันเป็นบางต้นที่ดกบ้างไม่ดกมากบ้าง
โอ้ครับ
แต่ส่วนมากมีดสองมีดสามนี่จะตัดได้เยอะ
อืม มีดสองมีดสามนี่เยอะแล้วตัดได้ถึงกี่มีดอ่ะ
ก็
โดยประมาณโดยประมาณ
บางต้นก็น่าบางต้นก็แก่เดือนหน้า ทุเรียนที่นี่นะครับที่เขาเจ้าเนี่ยจะเป็นแบบเหมือน ทยอยออกจะไม่ ฮุบภาพไปเหมือนทุเรียนทำสาร ถ้าทุเรียนทำสารเนี่ยจะตัดแบบ3
อืม
มีด4 มีดก็หมดแล้วครับ
อ๋อแล้วที่นี่ต้อง
แต่ที่นี่นี่ต้นหนึ่งเนี่ยบางทีตัดได้ถึงเดือนฝ่าครับ
โอ
เพราะว่าออกกิ่ง้นี้ออกก่อนกิ่งนู้นออกหลังอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเว้นกี่วันตัดทีหนึ่ง
ก็ประมาณ3-5 วันครับ
ทุเรียนนี้ต้องใส่ปุ๋ยต้องฉีดยาไหม
ครับใส่ปุ๋ยฉีดยานี่ฉีดบ่อยมากเพราะว่า
ไอ้ที่น้
มีแมลงมากปีนี้เป็นปีที่แมลงเยอะครับ
องตะพูดว่าทำสารหมายความว่าไง
ที่เขาฉีดดึงดอกดึงอะไรเป็นประมาณนี้ครับ
ไอ้ที่เขาคุยกันว่าทุเรียนต้องเอาไปเคลือบน้ำยาไปแช่ในน้ำยาอะไรต่างๆที่ออกไปใน
ไม่
พวกตามเฟซตาม YouTube เป็นน้ำสีเหลืองๆอะไรน่ากลัวเนี่ยมันเป็นยังไง
ที่นี่ไม่มีครับ ที่นี่ไม่มีการทำแบบนั้น
แต่ลุงว่าที่ไหนๆก็ไม่มีนะนั่นมันเป็นเฟซปลอมนั่นน่ะ
ครับ
จริงไหม
ก็ไม่แน่ใจ
ก็ต้องดูกันครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อย
มีคนออกมาพูดแล้วนะมาชี้แจงแล้วนะเป็นอาจารย์เจษฎาที่อยู่จุฬานะ
อืม
บอกว่า
ครับ
อันนั้นเป็นเฟซปลอมไม่มี <laughs> มีไม่จริง ครับ
ทุเรียนของเรานี่เน้นคุณภาพครับ
อืม
เน้นคุณภาพของ ผลผลิตที่ออกมา
อืม
ทุกลูกที่เราตัดนี่จะต้อง3 วัน 4 วันสุกไม่มีการชุบน้ำยาไม่มีการเร่งสุก
อืม
ไม่มีการเร่งสีเพื่อให้มัน ไปหลอก ไป อะไรเพื่อที่จะขายไม่มีครับ
อืม
ของเรานี่ใช้ธรรมชาติโดยตรง
นี่คือทุเรียนเขาเจ้า
นี่คือทุเรียนเขาเจ้าครับ
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนนี้เราก็อาศัยแบรนด์ของปาละอูมาเป็นรหัสส่วนของผมนี่เป็นส่วน 006 ครับของ
อืม 006 ครับ อืม
ทุเรียนปาละอู ครับและ พอดีพี่ชายครับ กำนันเพชรพรกรมฤทธิ์ครับ
ครับ
คือกำนันไต่อะ
ครับ
เป็นกำนันแล้วก็ได้คุยกับท่านนายอำเภอ ปรานบุรี
ครับ
นะครับ ก็นายอำเภอแกก็ แนะนำว่าอยากจะให้เป็นแบรนด์ของตำบลเป็นแบรนด์ของอำเภอไป
อืม อืม
เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเราก็ส่งให้สหกรณ์อยู่
อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังส่งอยู่ครับแต่ว่า ก็เริ่มจะปลีกตัวออกมาเป็นของตัวเองบ้าง
อืม
เป็นแบรนด์ของตำบลของอำเภอครับ
อืมซึ่งต่อ
เพื่อที่จะสร้างชื่อเพราะว่า คิดว่านะครับ น่าจะอีก3 หรือ 4 ปีข้างหน้านี่ทุเรียนเขาเจ้านี่จะเยอะครับ ไม่แพ้ปลาละอู
อืม มีต้น
ครับ
ใหม่มีที่ใหม่
ต้น ใหม่เกิดเยอะมาก
มีคนที่ทำใหม่ๆโดยการสนับสนุนของกำนัน
ครับใช่ครับ
ไป
แล้วปีนี้
ไปเชิญชวน
ครับ
เดิมเขาปลูกอะไรกันอยู่อะพวกที่เขาจะเริ่มใหม่เนี่ย
ก็ส่วนมากจะเป็นปลูกพวกพืชไร่ธรรมดาครับ กล้วยมะกอพวก ของสดนะครับพวกมะเขือเทศพวกอะไรพวกเนี้ย
อืม
แต่มาช่วงหลังนี่ เนื่องจาก ส่วนของผมแล้วก็ของน้องหนึ่งน้องเก้ง
อืม
มีผลผลิตของทุเรียนออกมาหลายๆปีเข้าการกินได้กินได้ชิมเนื้อของทุเรียนเนี่ย
อืม
ทำให้คนติดใจกันเยอะ
อืม
นะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าราคาจะสูงกว่าของทาง ที่อื่นเขา
อืม
แต่ว่าของเราก็ยังขายได้ดีอยู่
ก็เนี่ยเท่าที่
ขายได้เนื่องจากรสชาติเราดี
ใช่เท่าที่เรารู้ๆกันนะตะ
ครับ
ทุเรียนของนนทบุรี มันจองตั้งแต่เป็นดอกเว้ยเฮ้ย เป็นลูกเล็กๆมันก็มีคนมาติดป้ายจอง แล้วราคานี่โอ้โหแม่คุณ ตายห่ามันทำไมแพงขนาดนั้นกินไม่ลงว่ะลุงกินไม่ได้อะ
ครับ
เฮ้ยทุเรียนอะไรว่าลูกมันเป็นหมื่นนะ แต่ว่า ไอ้เนื้อ รสชาติ ของเขาเจ้าป่าละอูเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันกับ ทุเรียนเมืองนนท์หรือเปล่าวะเนี่ยลุงอยากรู้อะ
ไม่แน่ใจครับ เพราะว่าเนื่องจากผมเองเนี่ย เคยกินก็ทุเรียนทางภาคอื่น ทางจันทร์ระยองทางชุมพร แล้วก็มาพื้นที่ของที่นี่รวมทั้งปลาละอูแล้ว ก็ รสชาติก็ต่างกันครับ
อืม
แต่ส่วนทุเรียนนนท์นั่นผมไม่แน่ใจเพราะว่าไม่เคยรู้สึกว่าแพงไม่คงซื้อไม่ไหวอะครับ
อืม <laughs>
ก็ผมว่าแพงแล้วปลาละอูว่าแพงแล้วก็ยังมีที่แพงกว่า
อืม อืม
นะครับ ก็ ไม่เคยคิดจะซื้อกินด้วยเพราะว่าราคาสูง
อืม
ครับแต่จริงๆแล้วชาวสวนก็อยากจะได้ราคาครับ
ก็เหมือนลุงแล้ววะ อืม
เนื่องจาก
ลุงไม่มีปัญญากินแน่ทุเรียนเมืองนนท์ เอาไว้ให้พวกเศรษฐีร้านทองร้านเพชรเขาซื้อกินกันนะ
ครับ <laughs>
แต่ว่าต่อไปไม่รู้นะทุเรียนบ้านตะบ้านเก้งเนี่ยบ้านหนึ่งเนี่ยนะทุเรียนเขาเจ้าเนี่ยนะจะมีคนมาจองหรือเปล่าไม่รู้นะ มันยังไม่รู้นะ
ครับ
ถ้ามัน มาเป็นแบบนั้นมันก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดี
ครับดีครับ
อืม
ก็วันข้างหน้าก็เราตอนนี้เราเน้นเรื่องคุณภาพมากครับในหมู่บ้านนี้ในตำบลนี้ เน้นทั้งตำบลนะครับ มีหมู่6นี่หมู่เดียวที่ โซนเดียวที่ปลูกทุเรียนได้
โอ้
ครับ
จริง ๆแล้วแทบทั้งอำเภอด้วยครับ
1 2 3 4 5ที่ผ่านมา
ฮะ
จริง ๆ แล้วแทบทั้งอำเภอด้วยครับ มีที่นี่
จริงเหรอ
ครับอำเภอปาน
ครับผลผลิตดีที่สุดแล้วก็เนื้อดีที่สุด
อ๋อ
ครับ เนื้อดีที่สุด
หมู่7หมู่5อะไรก็ปลูกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
ไม่มีใครปลูกเหรอ
ไม่ได้ครับ
หวาย
มีปลูกก็ตายมั่ง
อันนี้เป็นความรู้ใหม่
อะไร ครับ
อากาศไม่ได้ครับ
อากาศไม่ได้ ตรงนี้มันขึ้นเขามานะ
เข่าครับเป็นเข่าเขา
เวลาลุงขับรถมาเมื่อกี้ก็ขึ้นเขามาสองลูก ขึ้นขึ้นลงลงงงชิบหายไม่รู้ไปทางไหน
ครับ
อืม แต่รู้ว่าตรงนี้มันเย็นดี
ก็ อยากจะเชิญชวน แล้วก็ให้รู้กันว่าทุเรียนเขาเจ้าเนี่ยมีจริง แล้วก็เกิดขึ้นแล้ว
อืม อืม
เกิดมานานแล้วแต่ว่าเราไม่เคยเปิดตัวหรือว่าไม่เคยได้
เออ อ่าใช่
สร้างอะไรให้เกี่ยวกับตำบลเลย
ใช่
ครับ
อืม ก็ตาพูดไปเรื่อย
ครับครับ ก็อยากให้ โลกรู้ <laughs> นะครับ
เออ
ว่าตำบลเขาเจ้าเนี่ยมีทุเรียนอำเภอปานเนี่ยมีทุเรียนอยู่
โหทำไมลูกมันใหญ่อย่างนี้วะตา
ครับ ปีนี้ฝนดีครับสมบูรณ์แมลงเลยเยอะ
โอ้โหลูก
แมลงเยอะนี่ ไม่ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าที่ควรนะครับ
เหรอแต่ลู
ซึ่งก็ดกเป็นบางต้น
กใหญ่ใหญ่มากเลย
ลูกใหญ่ดี
อืม
ว่าลูกประมาณ3 โล 4 โล 5 โล
โอ้โห
ถึง 7-8 โลครับ
โอ้โหถ้า7-8 โลลูกมันเป็นพันเว้ย
ครับเป็นพันครับ
อืม นี่เจอแล้วของจริงเข้ามาในสวนเลยลุงใหญ่วันนี้
ครับ
ลูกใหญ่มาก6-7 โลก็มี
ก็มีครับที่ว่ากินแล้วติดใจก็เข้ามาซื้อกันทุกปีซื้อประจำ
ตรงนี้ อืม อ๋อมีขาประจำ
ครับ มาซื้อกันประจำเลยเยอะ
อืม
แต่ปีนี้นี่ยังไม่มีใครรู้ว่าแก่แล้ว
อืมเพราะเพิ่งมีดแรก
ครับ ก็ ครับเพิ่งตัด
เดี๋ยววันนี้ต้าออกไปขายเองหรือมีพ่อค้ามา
วันนี้ ปกติแล้วจะมีคนซื้อมาประจำครับมาซื้อประจำ
เห็นกองไว้ เออ
เมื่อที่ผ่านมา ประมาณอาทิตย์หรือ10 วันที่แล้วเนี่ยครับ
อืม
ก็มากันทุกวันวัน3 เจ้า 4 เจ้า 5 เจ้าอะไรมาถามกันว่าทุเรียนแก่ยังแก่เมื่อไรอะไรเมื่อไรอะครับ
อืม เออเดี๋ยวตะ
ก็ มาซื้อกันทีก็ บางคนก็ซื้อระดับหมื่นเงินหมื่น
ลุงรบกวนถามว่าที่แถวนี้ยังมีสวนที่เขาปลูกกันเยอะๆเท่าของตานี่หรือมากกว่าของตามีไหม
ก็มีครับมีส่วนของคุณชัยวัฒน์ ครับ
โอ้
ก็แกก็ปลูกไว้เยอะ น่าจะหลายร้อยอยู่ครับ
อืม
เป็นส่วนใหญ่
อืมอืม
แต่ของแกนี่ แกเอาไปขายเองที่มหาชัยครับ
อ๋อครับ
ครับเป็นแกยังขายแบรนด์ของปาละอูอยู่
อืม อ๋อครับครับอืม
ครับ เพราะว่าคนยังไม่รู้จักทุเรียนเขาเจ้า
อืมอืม
ยังไม่รู้ว่าเขาเจ้าจะเป็นยังไงไปยังไงมายังไง
อืม
แล้วอยู่ๆมาเกิดเลยมันก็จะไม่ใช่
อืม
นะครับก็ต้องค่อยๆปรับ สภาพไปปรับ ให้ค่อยๆให้คนรู้ไป
อืม
ว่าพื้นที่ติดต่อกันใกล้เคียงกันคุณภาพเหมือนกัน
อืม
ครับ
เดี๋ยววันนี้ลุงใหญ่ก็สัมภาษณ์น้องตาแค่นี้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจะไปถ่ายกองทุเรียนที่บ้าน
ครับ
ให้รู้ว่าทุเรียนตันเนี่ยกองขนาดนี้แล้ว1,000 โลนะฮะ
ครับครับ
ครับวันนี้ก็ รู้สึก เป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสเข้ามาในสวนทุเรียนของน้องตาน้องเก้งแล้วก็น้องหนึ่งครับ ก็จะ ไปถ่าย ต่อที่บ้านครับ เดี๋ยวให้ตามตอนต่อไปครับ เอาลูกเอาเมียมาด้วย
ครับ
มาซื้อทุเรียน สาม ตะ นี่ทุเรียนตัดเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เพิ่งตัดครับ
โอ้ ประมาณตันหนึ่งนะทุเรียนนี่นะ
ตรงนี้ประมาณตันหนึ่งครับ
ก็ทุเรียนนี้เขาคัดเกรดยังไงเขามีลูกเล็กลูกใหญ่ยังไง
ก็ ที่ขายส่วนมากจะ ขายรวมครับ แต่ว่าคนกินถ้าเป็นชาวบ้านอ่ะส่วนมากจะซื้อลูกไม่ใหญ่
อืม เออ
ประมาณ2 โลไม่เกิน3 โลครับ
ใช่ลุงเห็นทุเรียนจันทร์น่ะมันลูกเล็กๆนี่หว่าปีนี้ทุเรียนไอ้ชะนีไข่ไอ้นี่ทุเรียนพันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้หมอนทองครับ
โอ้
นี่หมอนทอง ตรงนี้ประมาณ5
โอ้โห
โลครึ่งครับ
โอ้โห
ประมาณ5 โลครึ่ง
หมอนทอง หมอนทองอย่างเดียวเลยทั้งหมดเลยว่ะ
ครับ ตรงนี้เป็นชะนีครับ
อ๋อชะนีอันนี้ชะนี
ชะนีนี่ลูกจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ที่ชะนีก็เนื้อเหลือง
อืม
เนื้อเหลืองเหมือนขมิ้น
อืม
แล้วก็ ส่วน อันนี้ เป็นก้านยาวครับ
อ๋อมีก้านยาวด้วย
ครับ อันนี้เนื้อดี
ก้านยาว ก้านยาวที่ลุง
เนื้อดีอร่อย
ก้านยาวที่ลุงเห็นที่อื่นมันลูกกลมๆเว้ย
ครับ
นี่มันลูกเบี้ยวๆเหมือนหมอนทองเว้ย
ครับนี่อร่อยเนื้อดีมาก
อือฮะ
หวานมัน
ก้านยาวกับหมอนทองอันไหนมันดีกันนะ มันดียังไงด้วย
คือ ก้านยาวเนื้อจะสีเข้ม มันมากกว่าหวาน
อืม
ครับส่วนหมอนทอง ก็จะ หวานเยอะ
อืม
หวานเยอะแต่ว่ากินไม่มาก
อืม
เป็นทุเรียนที่ว่ากินน้อยครับหมอนทองกินน้อยมาก
อืม
ก็ เนื้อเยอะ
อืม
เม็ดเล็ก เม็ดที่นี่ เม็ดเล็กมากเม็ดลีบน้อยเดียว
อืม
แต่เนื้อเยอะ
หมอนทองนะ
ครับ
อืม โอเคครับขอบใจมากตาเราก็ได้ความรู้นะครับจากเจ้าของสวนเองวันนี้ที่ พามา ดูนะครับ ชาวเกษตรกร แพร่กะลุยเหรอตะ
แพ้ตะลุยครับ
แพร่กะลุย นี่เป็นบ้าน <laughs> ยินดีต้อนรับข้างบนไม่เคยมีคนขึ้นไป <laughs> ข้างบนว่างตะอยู่กับแม่กับลูกสองคนก็ เราจะมาอีกนะครับ ลุงใหญ่ก็จะมาเที่ยวที่นี่อีกแล้วก็ เป็น เพื่อนฝูงเป็นที่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ก็บรรยากาศสุดยอดนะครับบรรยากาศดีมากอากาศดีทำให้ทุเรียน แล้วก็ได้ความรู้นะทุเรียนมีแค่หมู่8เหรอ หมู่6หมู่6หรือหมู่8ไม่รู้ มีหมู่เดียวเนี่ย ซึ่ง โอ้ใช่ หมู่5ก็ไม่มี หมู่7ก็ไม่มีนี่หมู่6แน่ๆเลยหมู่6ใช่เลยหรือไม่ใช่วะเดี๋ยวไปถามกำนัน ก็ไม่เป็นไรหมู่ไม่เกี่ยว เกี่ยวจ่าอย่างเดียวโอเคขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามครับตัวแดงใต้คลิป กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์